เห,าห,าหปป็นไหม <laughs> ลูกผมเ็นยไเน่ะที่เส็จเดี๋ยวฟ้องนี่กันเสร็ใช่ไหมเส็นเป็นหลงปู่เลยให้รูกผมเั็งยอะไเน่ะไปไหนอะจะดูที่อะไไไไม่ร้ tham vào đồn. để khiêu vườn thu liê này mình lึก à, mình ngõ người เมื่อกี้เนี่ยพีพ่ีถ่ายแล้วผมไปนกนะันเอาไ้ไหมไหมพี่ลงยากรถนะไปวัดอนะไร่เอนะพราะว่าเขาไม่เคยถ่ายอะไรเขาไม่ด้อยู่จะไปถ่ายนะนะโมนะโมน้โมมันโนก้จริงๆอย่างเดียวนะ

แล้วหุดล่องทำไมเดี๋ยวไม่เจอหุดคลองนะคลองหนระือแล้วลมเริศทำไมเอาเดี๋ยวเริ่มหไหมไม,หนะม่มีเลยเออเที่ยวมากทันนู้นน่าจะมีนี่ผู้ใหญ่เยอะผู้ใหญ่ ปราลดเออที่มีหนามใช่ป่ะแต่ปลรลดเนี่ยเดี๋ยวมันจะงอข้างบนนะนะงอโอ้มองงอข้างบนใช่ไหมมันจะเป็นแบบสำหนามีตาใช่ไหมแล้วมันก็แลย่อนลงมาแล้วก็ตัดเออเนี่ยหรือจะเลี้ยงไปเดีนนอกแล้วหรือเนี่ยส่งต้องส่งไว้นอกหน้ามีเตยอยู่คิดเตยหน้ามีเตยจะกินเตยจะเป็นอย่างนี้หน้าดีดีใช่เห็ที่ไหนครับ ท,ที่ไหนฮะดีถนนที่ไหนถนนที่ไหนถนนแถวไหนอู่เขตไหนบางรักมิงจ่าย,าย,ายโ,อโ,โอ้โหแ่งรถติดมิงจายเลยโอ้โหติดและสารธรรกป่าลิศนั่นผมไปทีเป็นโอ้โม่ป่าเย็นนะัดนะว่าจะผมอยู่แถวฝั่งนี้ผมข้ามเลยจบจบเลยอื อันนี้เขาเรียกว่าอะไรปัดเนี่ยเออโอเคดูไปก่อนจะเดี๊ยเดี๊ยอันนั้นเป็นหน้าเลยนะจ๊ะไปฝังภูมิคัดเป็นหน้าเออไปหน้าไปหน้าไปหน้ามีตะปลูกทุเรียนหนึ่งผูเกตจะปลูกทุเรียนนี่นะเนี่ยเรียนเออเรียนน้อย พอดีเก็เพิ่งปลูกใหม่นะแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นทุเรียนเลยเป็นงอ่อส่วนมันไม่ได้เป็นทุเรียนมาเป็นทุรเรียนเด็ดแล้วก็เป็นรถสิบปีได้ต่จอดไหมไปเองไปน่อยนิดบนน้เลยโอเคบอกโอเคดิเขาจะจอดหรือเขาจะอ,อยู่เนี่ยไม่รู้นะผมโอเคนะคะโอเคนะคะอืโอเคก่านะ Nhé. Ờ. chọn nhé chờ thấy đủ à phải được với thanh mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ใช่เดินเดินดูห้าหลังครับที่มีหินลอยอยู่ตรงนั้นนะครับมีลูกเล็กแล้วก็จะมีหินลอยทุกทิศทางถ่ายดูไปได้ครับระหว่าง

ได้ภาพประดิษ <or> ฐ um, ์สกิลเป็นภาพรวมที่ที่สะรับอย่างที่ทได้ครับยกมือทเลอ้น้มันใช่้งเอ่อเลอเอาแตนสุขเคม้ำภาพภาพจริงแล้วก็ตนั่นแหละครับการายงารและ่างและไอองค์ประกอบในการทาเรื่องงานโดยการต่าง หาไม่ร้อนอ่ะเจนลงมาทำไมอ่ะไม่ร้อนเนาะม,มาดูต้นทุเรียนค่ะโอเคเดี๋ยวให้ต้นหนึ่งเอาดีบมาอุ้มอุ้มอุ้มกลับบ้านปลูกยากจริงใชไ่ไม่ไม่ที่ไม่<น>เอาหรอกพี่รู้ปลูกยากเขาบอกว่าต้นละหมืนน่นและมีลูกด้วยเขาบอกเอาไหมโอ้ซื้อกินดีกว่าบฮะใช่ปีละหนึ่งลูกเดียวก็หยิมเนาะ พี่เป็เคยไปซื้อมันจากสีสะเกียบนะต้นเลยท้ายอ่ะอ้าวโหกูก็ลืมไปคันนู้นไปดีเดียวกันเอาละเอาเล้ยแล้วครับท่านผู้ชมที่เห็นผมนั่งอยู่บนรถเนี่ยเป็นรถวัดกระทิงแล้วที่เขาขึ้นชัยโขดนะฐานที่ที่รถจอดอยู่นี่ท่านผู้ชมที่เขา